เติมน้ำลงไปในอาหารเปียกทำไม สวัสดีช่องนี้คือช่องของทาช่องดีๆที่ทำขึ้นเพื่อ spoil แมว เพราะลูกฉันเป็นแมวดีสวบกี่ทีก็ยังน่ารักอ่ะ และที่สูเห็นอยู่นี้ก็คือการปั่นอาหารเปียกให้แมว และและและเติมน้ำลงไปทำไม มิใช่เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด และสาเหตุที่เทน้ำลงไปนั้น เพราะว่าอยากให้น้องดื่มน้ำเยอะๆ นั่นเอง รู้ไหมลือ รู้หรือไม่ แมวต้องการน้ำ หกสิบ มิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม แล้วมึงดูคาปูดิ ตัวเล็กตุปุน่ารักขนาดนี้กินวันละลิตรจะพอหรือเปล่า และที่เติมน้ำลงไปในอาหารเปียกนั้น เติมเพราะว่าอยากให้น้องกินน้ำให้เพียงพอต่อน้ำหนักตัว อีกทั้งยังเป็นการฝึกให้เขาชอบกินน้ำอีกด้วย มูป้อนเขาลูกกูปั้นอาหารเปียกป้อนแมว ถามว่าได้ผลไหม ได้ผลค่ะ เพราะว่าแมวกินน้ำเยอะขึ้น ฉี่ไหลสะดวก หากแมวดื่มน้ำเพียงพอ จะลดเสี่ยงโรคระบบปัสสาวะ อ่า ฟังมาถึงตอนนี้แม่ใหญ่หลายคนก็คงจะสงสัยว่า แล้วปั่นอาหารกับน้ำทำไม ทำไมถึงไม่เทน้ำลงไปเลย ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ การปั่นอาหารจะทำให้อาหารกับน้ำเป็นเนื้อเดียวกันทำให้น้องกินง่าย แค่นั้นแหละ กูลงทุนซื้อเครื่องปั่นเลยเนี่ย นอกจากนี้ต้องมีจุดให้น้ำที่เพียงพอและน้ำต้องสะอาดเกรดเดียวกับคนกินนะจ๊ะ ห้ามเอาน้ำก๊อกให้น้องกินเด็ดขาดเดี๋ยวหยิกเนื้อเขียวเลย วาสนาคนอื่น ป้อนข้าวลูก วาสนาทาสปั่นอาหารเปียก ป้อนแมวค่ะ